Mihin mä voi opettele, millä leikitään palloja?
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะทุกคน ทำคลิปตามคอมเมนต์ของท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้คอมเมนต์ว่าถ้าอยากเรียนสายอาชีพก๊อกกิหรือว่าสายอาชีพกุ๊กหรือสายแม่ครัวที่ประเทศฟินแลนด์นั้นต้องทำอย่างไรนะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์มาเล่านะคะ เกี่ยวกับการทำงานที่ประเทศฟินแลนด์ในสายอาชีพกุ๊กหรือสายแม่ครัวนะคะ แล้วการเรียนต่อนั้นเรียนยังไง หลักๆเลยค่ะเรียนจบสายเรียนจบภาษา Finnish ก่อนนะคะ เรียนให้จบก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้ามั่นใจว่าเราสามารถเรียนต่อสายอาชีพได้ก็สมัครเรียนนะคะ แต่ถ้ายังคิดว่าภาษาตัวเองยังไม่ค่อยแน่น ยังอยากเรียนรู้เพิ่มนะคะ ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีคอร์สพื้นฐาน เพื่อที่จะปรับ เรียนสายอาชีพนะคะ มีคอร์สตรงนี้ด้วยเนี่ยจะประมาณหกเดือนนะคะ ก็แล้วแต่ที่โรงเรียน ฉะนั้นนะคะ การเรียนก็ถือว่าการเรียนภาษาเนี่ยเราต้องเรียนภาษาก่อน เราถึงจะกระเถิบไปเรียนสายอาชีพได้นะคะ ทีนี้เนี่ยสายอาชีพที่เลือกเรียนเป็นสายอาชีพก๊อกกินะคะ ชื่อชื่อตามนี้เลยค่ะทุกคน เนี่ยเนาะ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยกิตนะคะ ซึ่งใบวุฒิอมติตัวเนี้ยวุฒิสายอาชีพตัวเนี้ยเนี่ยค่ะทุกคนสามารถใช้เพื่อยื่นขอสัญชาติ ฟินแลนด์ได้นะคะ แต่เงื่อนไขก็จะต้องอยู่ที่ต้องอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์สี่ปีนะคะ ถ้าถ้ามีคู่สมรสเป็นพลเมืองประเทศฟินแลนด์ก็คือมีสามีเป็นชาวฟินแลนด์นั่นเองนะคะ หรือใครที่แบบไม่มีสามีเป็นคนฟินแลนด์นะคะ แต่มาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ก็ต้องอาศัยอยู่ห้าปีนะคะ ตามที่เข้าใจนะคะ น่าจะน่าจะประมาณนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็อยู่ครบสี่ปีแล้วเข้าปีที่หกที่เจ็ดแล้วนะคะ น้องตัวเอ้พี่เพลงก็มาอยู่ที่ฟินแลนด์เข้าปีที่ห้าแล้วนะคะ ปีที่แล้วเราก็เลยยื่นขอสัญชาติฟินแลนด์โดยใช้วุฒิก๊อกกิตัวนี้แหละค่ะทุกคน เอาละค่ะ อธิบายกันมายาวแล้วเราไปดูอาเอ้ยไม่ใช่ เราไปดูหน้าที่นะคะว่าหน้าที่การทำงานในครัวเป็นยังไง อันนี้ยกตัวอย่างจากงานในครัวที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็งานในครัวของศูนย์เด็กเล็กนะคะ เนื่องจาก ตอนนั้นเนี่ยแม่ครัวที่ศูนย์เด็กเล็กป่วยนะคะ หัวหน้างานก็เลยบอกว่าพงพกาเธอไปแทนหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะได้ ได้ได้ได้วิดีโอมานะคะ ซึ่งการถ่ายวิดีโอในที่ทำงานทุกคนต้องขออนุญาตหัวหน้างานทุกครั้งนะคะ เพราะว่ากฎแต่ละที่ทำงานนั้นไม่เหมือนกันนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ได้รับการ ได้รับอนุญาตจากที่ทำงานเรียบร้อยแล้วสามารถถ่ายได้นะคะแต่ก็คือเราไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าเด็กไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าเพื่อนร่วมงานนะคะซึ่งการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่เนี่ยถือเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะคะเอาละค่ะไปดูกันเลยนะคะขออนุญาตใช้เสียงภาคเวลาลงลง ลักษณะการทำงานและหน้าที่ในการทำงานของอาชีพแม่ครัวที่ประเทศฟินแลนด์เนาะไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่ไปส่งน้องตูลี่ที่ daycare เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ก็รีบดิ่งมาเข้างานให้ทันก่อนเจ็ดโมงเช้าค่ะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะว่าที่ทำงานนี้เป็นที่ทำงานของศูนย์เด็กอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งคุณแม่ได้มาทำที่เนี่ยเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ ฉะนั้นความคล่องตัวต่างๆก็ยังไม่เป็นที่เป็นทางเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกที่เพื่อนๆเห็นก็คือการทำมื้อเช้าให้เด็กนักเรียนที่นี่ทานค่ะทุกคน ทำไม่ยากนะคะ ก็จะเหมือนข้าวต้มบ้านเราหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ก็เขาก็จะทานกับแยมทานกับนมนั่นเองเนาะ หลังจากนั้นเราก็เก็บสัมภาระนะคะอ่ะหม้อของใครหม้อของมันนะคะ โดยที่ศูนย์เด็กที่ทำงานอยู่เนี้ยจะมีเด็กอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าคนค่ะทุกคน แบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีเวลาว่างนะคะ เราก็ต้องมา ล้างจงล้างจานนะคะ ล้างช้อนให้เรียบร้อย เก็บเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าการทำงานที่เนี่ยเนี่ยเราจะทำคนเดียวค่ะทุกคนมีแม่ครัวแค่คนเดียวนะคะ หลังจากที่เราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องอ่ามาล้างจานอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ หลังจากนั้น เวลาประมาณ สิบโมงค่ะทุกคน ก็จะมีอาหารจากโรงเรียนใหญ่นะคะ ขออนุญาตเรียกว่าโรงเรียนใหญ่นะคะ เอาอาหารมื้อเที่ยงเนี่ย มาส่งเรานะคะ สบายหน่อยคือเราไม่ต้องทำอาหารเที่ยงให้เด็กๆนะคะ ก็จะมีอาหารมาส่งให้เด็กๆนะคะ แต่หน้าที่หลักๆของเราก็คือการวัดอุณหภูมินั่นเองค่ะทุกคน อุณหภูมิของสลัดนะคะ อุณหภูมิของอาหาร อาหารจานหลักความร้อนต้องได้ ความเย็นจะต้องได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในห้องเรียนสายอาชีพหรือว่าตอนที่เราเรียนสายกุ๊กนะคะ คุณครูเขาก็จะเน้นย้ำเราเสมอนะคะ ว่าอุณหภูมิของอาหารนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ เมื่อวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เขียนบันทึกลงในแต่ละวันค่ะว่าสลัดมีอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็อาหาร แกงนั่นเองมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ เพื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ มีเจ้าหน้าที่จากกรมอนามัยสาธารณสุขนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าสาธารณสุขเข้ามาตรวจเนี่ยกันพลาดกันเหนียวไว้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ ทุกอย่างเรียบร้อยไปด้วยดีนะคะ มาดูหน้าตามื้อเช้าของเด็กๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน อันนี้มันจะขึ้นอืดนิดนึงนะคะ เนื่องจากมันมันนานแล้วนะคะ ทุกคน มันเหมือนสาคูที่มันอยู่นานมันก็จะซึมน้ำเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาพักมื้อเช้าของคุณแม่แล้วก็พักกาแฟ สิบห้า นาทีค่ะทุกคนเห็นดำๆเทใส่เป็นกาแฟดำนะคะ เอาละค่ะเวลาผ่านไป สิบโมงครึ่งนะคะ ถึงเวลาที่คุณครูเนี่ย ของในแต่ละกลุ่มของเด็กๆเขาก็จะต้องมารับอาหารมื้อเที่ยงไปค่ะ เราก็มีหน้าที่จัดแจงอาหารลง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ <laughs> ลงโต๊ะ ลงใส่ที่เข็นอาหารให้คุณครูเขามารับให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นไม่ได้นั่งนะคะทุกคน อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เราก็จะต้องมาเตรียมอาหารมื้อบ่ายนะคะ ไม่ใช่มื้อบ่ายที่แบบต้องกินเต็มที่นะคะ ก็จะเป็นอาหารประเภทว่าอาหารว่างมื้อบ่าย หลังจากที่เด็กๆเขานอนแล้วเขาก็ตื่นมา เขาก็จะต้องกินอาหารว่างมื้อบ่ายนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังหั่นแอปเปิลนะคะ เนาะ ก็หั่นตามจำนวนเด็กนะคะ โดยจำนวนเด็กของแต่ละชั้นเนี่ย ในทุกๆเช้าคุณครูเขาก็จะเอา อ่า ตัวเลขว่าเด็ก อ่า วันนี้มากี่คนมาให้เรา เราก็จะทำตามจำนวนเด็กที่ เราได้รับ อ่า มาจากคุณครูนะคะ พากไปแล้วก็งงนะคะ เอาละค่ะ จะสั่นๆนิดนึงนะคะ เมื่อเราตั้งกล้องไว้แล้วเราก็จะต้องมาหั่นแอปเปิลให้เพื่อนๆดูเนาะ หลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดใส่ถ้วยใส่จานปิดล็อกให้เรียบร้อย จัดใส่สำรับนะคะ โดยมื้อบ่ายก็จะมีของหวานให้เด็กๆกินด้วย แล้วก็จะบวกกับผลไม้นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นแอปเปิลประมาณนี้ สีแดงสวยงามสองกลุ่มนะคะ หลังจากนั้น เราก็เตรียมตะกง เอ้ยไม่ใช่ เตรียมถ้วยเตรียมจานนะคะ อย่างนี้ไว้พร้อมสำหรับคุณครูที่เขาจะมารับอาหารนะคะ หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้นั่งนะคะ ทุกคน ต้องมาชงกาแฟนะคะ เตรียมเบรกให้คุณครูเขา วันนี้แม่แอบเอาสปริงโรลเปาะเปี๊ยะมาเสิร์ฟคุณครูด้วย ตัดภาพมาตรงนี้คือคุณแม่ต้องไปทำความสะอาดนะคะ อย่างแรกเลยทำความสะอาดอะไร ขัดห้องน้ำ ถูพื้น ทิ้งขยะทุกๆห้องในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยก็คือเราต้องทำหมดตามภาพที่เพื่อนๆเห็นนั้นก็คือการซักผ้านะคะ ซักผ้าที่เราใช้ถูพื้น ซักผ้าที่เราใช้เช็ดโต๊ะ เช็ด พื้นเช็ดอะไรเรียบร้อยจัดเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยนะคะ สังเกตว่าสีเสื้อจะเปลี่ยนไหมคะ ตอนที่เรามาทำความสะอาดแน่นอนค่ะว่าเมื่อเรามาทำความสะอาดเราก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อ ตอนที่เราไปทำงานในครัวเราก็จะต้องใส่เสื้อทำงานครัวนะคะ แล้วก็ใส่หมวกนะคะ แต่ตอนที่เราทำความสะอาดเราไม่ได้ใส่หมวกนะคะ ทุกคนเนาะ เนื่องจากเวลาทำอาหารเนี่ยเราจะต้องใส่หมวกกลัวผมเราร่วงนะคะ หลุดใส่อาหารไม่ดีแน่นอนค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะทุกคน ซักผ้ากันต่อไปค่ะ มีเครื่องซักผ้าให้หลังจากนั้นก็เก็บขยงขยะทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ มัดปากถุงให้เรียบร้อย เตรียมตัวเอาขยะไปทิ้งนะคะ โดยที่ฟินแลนด์นะคะ เราก็จะมีการแยกขยะนะคะ ตั้งแต่ครัวเรือนเลยนะคะ มีขยะเปียกนะคะ แล้วก็ขยะลัง แล้วก็ขยะรวมต่างๆนะคะ ที่สามารถใช้ไปต่อยอดเป็นขยะพลังงานได้นะคะ เราก็จะแยกทิ้งตามจุดต่างๆ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ท่านั้นเด็กๆที่นี่นะคะ เขาจะได้รับการสอนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ว่าต้องทิ้งขยะให้ถูกถัง นั่นหมายความว่าการแยกขยะนั้น เขาสอนเด็กๆกันตั้งแต่ที่บ้านเลยค่ะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะ ขยะโลหะขยะแก้วต่างๆ ก็จะทิ้งตามจุด ตามถังที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมาถึงจุดตรงนี้แล้วนะคะ ก็การทำงานในประเทศฟินแลนด์นั้นนะคะ ถือว่าก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เมื่อเทียบกับค่าเงินที่เราได้นั้น มันก็คุ้มค่า คุ้มค่าเหนื่อยที่เราร่ำเรียนมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการใช้ภาษานะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตในที่ประเทศฟินแลนด์ของพวกเราค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะ Timo Roosa ไทยฟินหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการอยากจะเรียนในสายอาชีพกุ๊กหรือว่าสายอาชีพแม่ครัวนะคะ แล้วเพื่อนๆได้เห็นวิดีโอการทำงานนั้น ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ